เด็ดกว่าชุดที่ใส่ก็แคปชั่นนี่แหละ กระต่าย พรรณนิภา ยิ่งโสดยิ่งสวย ยิ่งแซ่บแบบทวีคูณ เดินหน้าเปิดโหมดเซ็กซี่ให้แฟนคลับได้ร้องโอ้โหกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสาวโสดป้ายแดงดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่ง กระต่าย พรรณนิภา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้มาเห็นคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุด ที่เจ้าตัวนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม @กระต่าย_พรรณิภา พร้อมระบุแคปชั่นการันตีความแซ่บบ่อยากเสียใจให้มาหาเฮา เท่านั้นยังไม่พอ ในส่วนของชุด costume เสื้อกล้ามสีดำตัวจิ๋วที่กระต่าย พรรณนิภาหยิบมาใส่ ก็ยังเพิ่มความเซ็กซี่ให้ลุคนี้ได้ดีแบบเวอร์ เพราะนอกจากจะช่วยขับสีผิวขาวออร่าให้ดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้ว ดีไซน์ของเสื้อก็ยังเน้นสัดส่วนโค้งเว้าชัดแจ๋วระดับ 4K จนยากจะละสายตากันเลยทีเดียว ขณะที่ feedback ของบรรดาแฟนคลับ หลังจากที่ได้เห็นภาพถ่ายเซตนี้ ต่างก็เอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ใจละลายทุกที สวยน่ารักสดใสมากๆ วาสนาผู้ใดนอ งามมากจ้า สวยของแท้ แถมยังพร้อมใจกันกดไลค์รัวๆ ส่งตรงไปถึงนักร้องสาวคนโปรดกระต่าย พรรณนิภาอีกด้วย